หากมาย้อนดูเส้นทางรักของหนุ่มอั้มและสาวนัทแล้ว ทั้งคู่พบกันในงานสังคมและงานบุญ เพราะสาวนัทนับถือหลวงปู่แลที่วัดประสงค์จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งตัวหนุ่มอั้มเองก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่แล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่ได้ชักชวนกันไปทำบุญ โดยที่หนุ่มอั้มนะคะ เคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารแพรว่า รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรหลายอย่างที่ใช่ เมื่อก่อนเราอาจบังเอิญเจอกันตามที่ต่างๆ แต่พอความรู้สึกผมเปลี่ยน ถ้าคุณนัทชวนไปไหนจะพยายามทำตัวให้ว่าง จัดคิวของตัวเองเพื่อให้ได้เจอ ทั้งที่ตอนนั้นยังเรียกพี่นัทอยู่เลย แต่การจีบสาวนัทนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เพราะต้องฝ่าด่านหลายด่านทั้งเพื่อนๆและคนรอบตัวของฝ่ายหญิง แต่หนุ่มอั้มเองก็ไม่เคยย่อท้อ อาศัยความดีและการมีสัมมาคารวะ เข้าหาทำความรู้จักกับคนใกล้ชิดของสาวนัทจนเอาชนะใจทุกคนได้ในที่สุดค่ะทางฝากฝั่งของสาวนัทก็ได้แอบเผยว่าอยู่กับหนุ่มอั้มแล้วสบายใจ โดยที่ตัวหนุ่มอั้มเองก็เข้ากับคนรอบตัวและไลฟ์สไตล์ของเธอได้ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงพัฒนาขึ้นอย่างช้าๆ และก่อนที่จะเข้ามาคบกันจริงจัง พระเอกหนุ่มก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่างเช่น เลิกดื่มเหล้า เลิกสูบบุหรี่ และก็มีอีกหนึ่งประโยคที่หนุ่มอั้มอธิชาติพูดในงานแต่งงานนั่นก็คือ
ผมได้อยู่ใกล้เขาผมรู้สึกว่า ด้วยความที่เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีต่อครอบครัวต่อคุณแม่ คือทำให้ผมอยู่ใกล้คนดีจิตใจผมก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย นี่คือเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ ทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้ผมเป็นผู้ชายที่ดีขึ้น แล้วก็ ผมสัญญาว่าผมจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ จะรัก ตลอดไป นะครับแล้วก็ รักเสมอนะครับ
แม้จากประโยคนี้เองก็ยิ่งทำให้ใครหลายๆคนซึ้งจนกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่เลยทีเดียวล่ะค่ะ